สวัสดีจ้าเซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้ามื้อนี้เนาะจ้าก้อยจะมารีวิวรถรุ่นต่างๆในคูโบต้าบ้านดุงเฮามีรุ่นใดแน่ราคาจักบาทเดี๋ยวเฮาไปชมกันจ้ามาจ้า จ้าต่อมาก้อยกับพาเบิงรถรุ่น M เนาะจ้าก็จะเป็น MU57 เนาะจ้าเหมาะสำหรับลูกค้าเช่าไร่อ้อยเฮาเนาะจ้า เฮ็ดนาก็ได้จ้า กะส่วนมากลูกค้าเพิ่นก็จะเล่นรุ่นนี้คือลงไร่อ้อยเนาะจ้ากะ ลูกค้าไร่อ้อยก็รับรถบ่ถึงแสนเด้อจ้าผ่อนนาน7ปีจ้ามีรถให้เลือกหลายคันเลยจ้า มีให้เลือกเป็น10 คันเลยจ้า อันนี้คือ MU57 เนาะจ้า จ้า นอกจากจะเป็นรุ่น M แล้วเนาะจ้า เฮาก็จะแนะนำเป็นรถรุ่นนี้นำจ้า ก็จะเป็น L32 จ้า ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะจ้าเป็นฟรีดาวน์กันจ้า อุปกรณ์2อย่างจ้าฟรีดาวน์อุปกรณ์3อย่างกะรับรถอยู่ประมาณ 20,000นะจ้า อันนี้คือ L32 จ้า L3218 เนาะจ้า จ้าลูกค้าท่านใดสอบถามรายละเอียด สนใจก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เด้อจ้า จ้าใส่คนค้ำคนหนึ่งจ้า มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านจ้า เอกสารบ่ยุ่งยากเนาะจ้าถ้าหากลูกค้าคนใดบ่ อยากใส่คนค้ำเนาะจ้าบ่สะดวกใส่คนค้ำเฮาก็ดาวอยู่ประมาณ 35% หรือ 50% ได้เด้อจ้า 50% นี่บ่ต้องมีงวดย่อยได้เลยจ้า จ้าอันนี้คือ L32 เฮาจ้าอุปกรณ์ครบรับรถที่ 20,000 จ้าผ่อนนาน7ปีแล้วจ้า มีให้เลือกเป็น10 คันเลยจ้า ทางนี้ก็จะเป็นรุ่น40แรงก็มีเด้อจ้า รุ่น40แรงเฮาสิรับรถอยู่ประมาณ 15,000 จ้าอุปกรณ์2อย่างถ้ารับรถอยู่ประมาณอุปกรณ์3อย่างเฮาก็จะอยู่ประมาณ 35,000 เด้อจ้าอุปกรณ์3อย่างผ่อนนาน7ปีจ้า อันนี้คือ L4018 จ้า จ้าอุปกรณ์3อย่างรับรถที่ 35,000 จ้าผ่อนนาน7ปีจ้า นี่ก็จะเป็นด้านของ40แรงเนาะจ้าเหมาะสำหรับเฮ็ดนาเด้อจ้า จ้าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง รถเกี่ยวเด้อจ้าถ้าตามก้อยมาจ้า จ้า นี่ก็คือรถเกี่ยวเนาะจ้า DC70G plus เนาะจ้าราคาอยู่ที่ 1,110,000 จ้าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะจ้าสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เนาะจ้า ลูกค้าใหม่นี่ดาวอยู่ประมาณ 300,000 จ้า ส่วนลูกค้าเก่ารับรถบ่ถึงแสนเนาะจ้าเฮากะ เช็คเกรดได้เนาะจ้าเดี๋ยวไปแนะนำเนาะจ้าอันนี้จะเป็น DC70G plus เนาะจ้ารถแบบอุ้มเฮาเนาะจ้า70อุ้มจ้า ข้างกันนี่ก็จะเป็นรุ่นDC93 เด้อจ้า DC93 จ้า ราคาอยู่ประมาณ 1,400,000 จ้า จ้า รับรถลูกค้าเก่ากะรับรถบ่ถึงแสนเนาะจ้า ลูกค้าใหม่ก็อยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาทจ้า อันนี้ DC 93G จ้าแบบอุ้มเนาะจ้า DC93G คิดจ้า อันนี้รถเกี่ยวเรา มีให้ลูกค้าเลือกเป็น10คันเนาะจ้าคูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า จ้าบ่ว่าจะเป็นแบบอุ้มหรือตู้แอร์เนาะจ้ามีให้เลือกกันหลากหลายเลยจ้า อันนี้คือรถเกี่ยวเราจ้า จ้า นอกจากจะมีรถเกี่ยวเนาะจ้าก็จะมีเครื่องอัดฟางนำจ้า เครื่องอัดฟาง HB135 จ้าเครื่องอัดฟางคูโบต้าจ้า ราคาอยู่ 395,000 เด้อจ้า ลูกค้าเฮาสามารถ เริ่มต้นดาวได้อยู่ที่ 100,000 บาทจ้า จ้าผ่อนนาน3 ปีแล้วจ้ารายละเอียดสอบถามกันเข้ามาอีกที่หนึ่งจ้า อันนี้คือเครื่องอัดฟาง มีหลายตัวให้เลือกด้วยจ้า ไปกับรถรุ่น L เนาะจ้า ใส่ได้ทุกรุ่นเลย สำหรับรุ่น L เฮาเนาะจ้าใส่ได้ทุกรุ่น บ่ว่าจะเป็น L 30 34 36จ้า32เนาะจ้า40 50เนาะจ้าใส่กันได้จ้า เดี๋ยวก้อยจะพาไปเบิงรถมือสองหน้าร้านเด้อจ้าตามมาเลยจ้า จ้าตอนนี้กะรถมือสองเฮากะส่งหลายคันเนาะจ้าช่วงนี้เนาะจ้า เริ่มต้นจาก40แรงจ้า40แรงเฮาก็มีหลายคันเลยเด้อจ้า ราคาสิอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทจ้าดาว 40,000 50,000 จ้า แล้วแต่ปีรถชั่วโมงรถเฮาเด้อจ้า จ้าตอนนี้ยังบ่ปรับสภาพเด้อจ้าหลังจากที่ลูกค้าจองแล้วก็จะมีการปรับสภาพพร้อมใช้งานจ้ารับประกันจ้า อันนี้ที่คูโบต้าบ้านดุงจ้ามีรถให้เลือกหลายคันเลยจ้านอกจากจะเป็นรุ่น L40 แล้วนะจ้า รุ่น50แรงเฮาก็มีคือกันจ้า เดี๋ยวก้อยพะยางเบิงจ้า เริ่มต้นดาว 40,000 นี่ได้อุปกรณ์มีอย่างแน่เนาะก็จะมีใบมีดด้านหน้ามีผานให้ตัวหนึ่งเด้อจ้า ลูกค้าต้องการอุปกรณ์โรตารี่เพิ่มก็จะมี คิดเพิ่มเนาะจ้า โรตารี่ก็อยู่ประมาณ 57,000 เนาะจ้าถ้าเป็นไม้เนาะจ้าถ้ามือสองก็อยู่ประมาณ 35,000 จ้า สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เนาะจ้า อันนี้ยังไม่ปรับสภาพนี่อันนี้ก็จะเป็น40แรงมือสองแล้วจ้า สอบถามกันเข้ามาได้เดี๋ยวก้อยผ้ายางเบิงอีกโซนหนึ่งเนาะจ้าก็จะเป็น50แรงอยู่ทางนี้จ้า นี่จ้าเป็น50แรงเนาะจ้า50แรงมือสอง ราคาก็จะอยู่ประมาณ500,000กว่าบาทจ้าตั้งแต่530,000 540,000ฮอด580,000 590,000ได้เลยเนาะจ้า จ้า ราคาดาวเริ่มต้นตั้งแต่35,000เนาะจ้า35,000 บาทเนาะจ้าอุปกรณ์2อย่างจ้าก็จะมีใบมีดด้านหน้ามีผานตัวหนึ่งเนาะจ้า อันนี้ก็คือเป็น50แรงยังบ่ทันได้ปรับสภาพเด้อจ้า ราคาจะขึ้นอยู่กับปีรถชั่วโมงรถเด้อจ้า หากลูกค้าคนใดสนใจราคาแบบใดเนาะจ้าชั่วโมงน้อยๆเนาะจ้ากะติดต่อกันเข้ามาได้เนาะจ้าอันนี้จะเป็นโซน50แรงมือสองจ้า ที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า มีหลายคันจ้าตอนนี้หูทางเลือกได้เลยจ้าสนุกเลือก <laughs> เพราะว่ารถ50แรงมือสองเฮานี่ก็หลายจ้าตอนนี้ อันนี้รถยังสภาพเดิมๆอยู่จ้า สภาพเดิมๆเนาะจ้า อยากได้ราคาเท่าใดหรือว่าอยากใช้เงินดาวจักบาทเนาะจ้า สอบถามกันเข้ามาได้จ้าค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ้งรถมือสองรุ่น M เด้อจ้าอยู่ทางนี้เลยจ้า นี่จ้า ก็รถรุ่น M มือสองเฮาก็จะเป็นรุ่น MU55 เลยจ้า MU55 เนาะจ้า มีดาว 60,000 กับดาว 80,000 จ้าตอนนี้อุปกรณ์หน้าหลังเด้อจ้า หลังคาเปลี่ยนใหม่ให้แล้วแต่ว่าในตัวรถยังบ่ทันได้ปรับสภาพแล้วจ้า หลังคาเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสองคันเลยจ้า อันนี้รถรุ่นMU55 เนาะจ้ามือสอง มีอยู่2คันจ้ารถรุ่น MU55 จ้า สนใจคันใดก็ทักกันเข้ามาเด้อจ้า รถยังสภาพเดิมๆอยู่จ้า อันนี้คือ MU55 มือสองจ้า จ้า ที่คูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า มีให้เลือกหลายรุ่นจ้า อันนี้ก็คร่าวๆเนาะจ้า ลูกค้าสอบถามมาได้เด้อจ้าค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวจ้า เดี๋ยวจังใดแล้วเดี๋ยวลูกค้าสนใจ รุ่นใดเนาะจ้ารถจักแรงเนาะจ้า ดาวจักบาทเนาะจ้าบ่อยากใส่คนค้ำหรือ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้จ้าเดี๋ยวเซลก้อยยินดีให้บริการเด้อจ้าติดต่อมาเด้อจ้าเด้อ จ้าก้อยกับผ้าเบิงรถรุ่นต่างๆในคูโบต้าบ้านดุงเฮาแล้วเนาะจ้าบ่ว่าจะเป็นรถรุ่น B รุ่น L รุ่น M รถเกี่ยว รถไถมือสองเนาะจ้าลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นใดเป็นพิเศษกะติดต่อสอบถามกันเข้ามาหาก้อยได้เด้อจ้า เบอร์โทรก้อยจ้า 0982057355 จ้า ID ไลน์ 0980383651 จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามก้อยในเด้อจ้า มื้อนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy.